สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสอนวิธีการปาโป่งของ city you กันนะคะ ก็มันเป็นปัญหาของหลายๆคนมากเลยว่า เฮ้ย เราปาไม่ได้เราต้องปายังไง วันนี้จะมาปาให้ดูกันนะคะ ก็ก่อนอื่นก็ไปเลย ก็เจ้าตัวก็ไม่ได้ปาเก่งนะ <laughs> อันนี้นะคะก็ดูที่ศร ศรไปทางนี้แปลว่าลม ไปทางซ้าย แปด กิโลเมตร เราต้องสมมติเราเล็งอันนี้ใช่ไหม แล้วก็ต้องเอามันมาตรงนี้เพื่อให้ห่าง เพื่อให้เหมือนกับว่าพอยิงไปแล้วลมมันพัดมาฝั่งซ้าย ลูกศรก็จะไปทางซ้ายมากขึ้น อ่ะลองดูนะ กดค้างไว้ พอลูกศรสีแดงปุ๊บปล่อยยิง อ่ะ อันนี้ลมเป็นศูนย์ใช่ไหมคะ ก็เล็งที่อันนี้เลย พอศรสีแดงปุ๊บปล่อย อ่า อันนี้เหมือนกัน หนึ่ง ก็ขยับนิดเดียว พอศรสีแดงปุ๊บปล่อย อ่า อันนี้ก็ลม เจ็ด ขยับไปนิดนึง ขึ้นมาหน่อย อ่า อ้าวไม่แม่น <laughs> อันนี้เก้านะคะ ต้องเยอะหน่อยแล้ว อันนี้ก็ตืดประมาณนี้ อืด อ่า เนี่ยค่ะ ได้สิบสี่ โหค่ะเรียนยังเสียดาย ก็ประมาณนี้นะคะ ปาโป่ง ขอบ <laughs> คุณค่ะ ก็ถ้าผิดพลาดก็ขออภัยด้วยนะคะ <laughs>